สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับพบกับก๊อฟนะครับก๊อฟจะมีรถหล่อๆมารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้เป็น Wildtrak 6AT บวกแพ็ค นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับรุ่นนี้นะครับกำลังจะเป็น Limited Edition นะครับเพราะ Ford ไม่ทำแล้วนะฮะก็ตั้งแต่ปี 67 ไปนะครับวันนี้ก๊อฟถ่ายทำก็คือเดือนกุมภานะครับต้นเดือนกุมภานะฮะก็ตั้งแต่ปี 67 ไปนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนเลยว่า Wildtrak นะครับที่ Ford ทำการตลาดจะมี 6AT ตัว Standard นะครับแล้วก็ 4x4 นะครับ6AT บวกแพ็ค 6AT Manual นะครับ 10AT นะครับที่เป็น ขับ 2 ไม่มีแล้วนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่าในอนาคตมันจะหายไปหมดทุกรุ่นหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจสีไหนตัวไหนนะครับก็รีบจับจองกันมานะครับเพราะมันหมดแล้วหมดเลยจริงๆนะครับต้องคุยสีที่ชอบหรืออะไรก่อนนะครับเพราะว่าอย่างบางท่านเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะถ้ายึดลูกค้าบางคนยึดสีนี้เลยหาไม่ได้ก๊อฟก็มีก๊อฟก็ต้องยอมรับนะครับแต่ที่หาได้ก็มีหลายคันใช่ไหมหาได้ก็มีหลายคันนะครับอย่างคันนี้นะครับก็บอกตัวก่อนเลยนะรถที่ ลูกค้าเลือกเนี่ยลูกค้าให้ช้อยมา3สี นะครับแล้วก็สีแรกที่ลูกค้าอยากได้ตั้งหลักเลยเนี่ยนะครับก็คุยกับลูกค้าแล้วมันไม่ได้นะครับก็แจ้งไปว่ามีสีนี้นะครับเป็นแบบนี้เมื่อลูกค้าโอเคก็ จบกันนะครับได้ดีลกันนะฮะ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่พี่ เลือกนะครับและให้ก๊อฟดูแลแล้วก็โอเคกับสีนะครับกับข้อเสนอที่ก๊อฟเสนอนะครับก็ อันนี้เป็นสิ่งที่ก๊อฟกล้าการันตีนะกล้าพูดเลยการันตีเลยนะครับก๊อฟยืนยันนะครับก๊อฟไม่มีขายคิวแน่นอนนะครับขนาดรถตัวเองไปชนสีกับลูกค้าตัวเองยังต้องหลีกให้ลูกค้ามาขับสีขาวเลยนะครับต้องทิ้งสีเทาให้ลูกค้าเลยนะครับ ก็ไม่ขายคิวนะครับและก๊อฟจะหารถในรุ่นและสีที่ลูกค้าอยากได้ให้ได้นะครับเต็มที่นะฮะแต่ถ้ามันไม่มีจริงๆก๊อฟก็จะแจ้งลูกค้านะครับแต่วิสัยผมไม่มีนะที่ลูกค้าจองดำมา ในบ้านมีขาว นะครับแล้วก็ดำไม่มีนะครับเราก็หาให้เต็มที่นะครับสั่งจากฟอร์ดเอาจากสาขาในเครือหรือทุกอย่างทำยังไงก็ได้นะครับให้มันได้สีที่ลูกค้าต้องการนะครับแต่ถามว่ามันได้ทุกคันไหม มันก็มีคันที่ไม่ได้นะครับก็ต้องยอมรับและมันก็มีคันที่ได้นะครับแล้วก็หลายคันด้วยนะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่กล้ายืนยันนะครับเพราะว่าเป็นอย่างนี้มาตลอดเนาะนะครับแล้วก็เรื่องของแถมครบแน่นอนนะครับ ซื้อรถกับก๊อฟนะครับของแถมครบนะครับอันนี้ก๊อฟการันตีได้นะครับ นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวก๊อฟพาไปชมนะครับวันนี้อาจจะแบบ clean หน่อยนะครับแต่งได้แบบหรูหรานะครับแล้วก็ลงตัวนะครับก็ ยังไงนะครับท่านได้รับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟโปรโมชั่น Ford นะครับ วันนี้นะครับนี่เลยพระเอกของเรานะครับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak ครับตัวนี้นะครับเป็นตัวมีแพ็กเกจนะครับก็เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.0 ลิตรนะครับเป็นตัว single turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับราคาจัดจำหน่ายปี 67 เนี่ย Wildtrak ขึ้นมาจากปีก่อนเนี่ยนะครับ 15,000 บาทนะครับวันนี้ราคาสุทธิจะอยู่ที่ 1,129,000 บาทนะครับสีพิเศษ Wildtrak ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือขาวมุกส้มและเหลืองนะครับวันนี้เป็นสีดำครับอันนี้เป็นสีที่ไม่ได้เก็บค่าสีเพิ่มนะครับวันนี้นะครับ มาดูกันนะครับอุปกรณ์ที่ลูกค้า ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะครับตัวนี้เป็นอะคริลิกแท้ของทาง Ford นะครับนี่ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับมีสีเดียวนะครับก็ลูกค้าท่านใดซื้อรถสีอะไรก็ตามนะครับถ้าสั่งอะคริลิกแท้นะครับที่ฝากระโปรงนะครับซึ่งถ้าติดกับก๊อฟก็ติดของแท้นะครับการันตีเลยนะครับก็จะมีสีเดียวแบบนี้เลยนะครับก็เถิบมาที่ตัวกระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าเดิมนะครับก็จะมีสีนะครับตัวกรอบเนี่ยครับตัวกระจังเนี่ยเป็นสีเทากาไฟนะครับมีโลโก้ฟอร์ดเป็นสีน้ำเงินนะครับล้อมรอบด้วยโครเมียมนะฮะ ก็เถิบมานะครับที่ตัวไฟหน้านะครับไฟหน้ารุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับคันนี้เพิ่มเติมคือใส่ครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านเข้าไปนะครับให้ตัวดวงไฟดูคมนะครับดูเข้มดูมีมิตินะครับที่สำคัญไม่บังไฟวิ่งกลางวันเลยนะครับไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะฮะเป็น LED นะครับรถตัวนี้จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับก็หมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัดหมอกด้านนั้นก็จะติดนะครับเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยนะครับตอนเราขับขี่ตอนกลางคืนนะครับมันจะมีประโยชน์มากตอนเราเลี้ยวนะครับหรือเรายูเทิร์นในที่มืดนะครับพวกใต้สะพานหรืออะไรเนี่ยนะครับมันจะมีไฟตัดหมอกที่ติดมาปุ๊บมันจะเห็นเส้นถนนหรือขอบถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อัตโนมัติอยู่แล้วนะกันชนนะครับนี่เป็นตัว H ฮ่องกงตัวนี้นะครับก็เป็นสีเทากาไฟนะครับรับกับตัวกระจังหน้าชายกันชนนะครับเป็นสีเงินนะครับมีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับระบบนะฮะของตัว Wildtrak นะครับนะฮะก็อันนี้ก็แจ้งเลยนะ Wildtrak เนี่ยนะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับอยู่แล้วนะครับทุกรุ่นไฟหน้าเป็นเปิดปิดอัตโนมัตินะครับอยู่แล้วทุกรุ่นนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับที่ไฟหน้าเนี่ยครับก็จะมีระบบ auto high beam นะครับเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ Wildtrak ตัวมีแพ็กเกจเนี่ยนะครับก็จะมีกล้อง 360 องศานะครับก็คือกล้องรอบคันเนี่ยนะครับด้านหน้าเห็นไหมด้านหน้ามีตัวล้างเลนนะครับก็ใช้งานง่ายๆเลยบางคนบอกก็มันกดยังไงนะครับพี่ดึงก้าน ฉีดล้างกระจกนะครับทำงานพร้อมกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีกล้อง 360 องศานะครับที่กระจกมองข้าง2ฝั่งแล้วก็ที่ใต้โลโก้หลังนะครับระบบนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะครับมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัตินะครับแล้วก็ระบบตรวจจับคนเดินนะครับระบบ lane keeping มีนะครับสั่นเตือนนะครับแล้วก็สามารถดึงพวงมาลัยกลับได้นะฮะมีระบบควบคุมความเร็วนะครับควบคุมความเร็วเนี่ย cruise control เนี่ยมีเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับแต่ตัวมีแพ็กเกจเนี่ยครับจะมีเป็นควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะครับก็คือ adaptive นะครับ cruise control แบบ stop and go นะครับตัวนี้ก็เพิ่มเข้ามานะฮะเห็นไหมระบบด้านหน้าก็จัดเต็มแล้วนะครับมีระบบเตือนการหลับในนะครับ มีมาให้นะครับเรามาดูต่อกันที่ด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็ให้มิตินะครับให้ดูรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วตอนมันเป็น ดำด้านเนี่ยนะครับเป็นผิวเปลือกส้มเนี่ยตัวนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับกันรอยได้ดีนะครับสำหรับ Wildtrak นะครับโช้คเป็นโช้ค monotube นะฮะระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับนั่นเท่ากับว่ามีเบรกมือไฟฟ้ามาอยู่แล้วนะครับมาดูที่ตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมนะครับของโรงงานเป็นตัว standard เลยนะครับเป็นขนาด 18 นิ้วสีเทากาไฟนะครับจับคู่กับยาง Wrangler นะครับกู๊ดเยียร์ตัวนี้เป็นยาง Hill Terrain เนาะก็ 255 65 R18 ประหยัดน้ำมันนะครับวิ่งเงียบวิ่งรีดน้ำได้ดีพูดง่ายๆครับตัวนี้คือพระเอกของถนนดำเลยนะครับพวกเป็นยาง HT เนี่ยนะครับท่านใดบอกว่าเฮ้ยก๊อฟพี่มีลุยบ้าง พี่ต้องการยางที่ลุยกว่านี้นะครับถ้าชอบล้อเดิมพี่เปลี่ยนยางอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือว่าพี่จะเปลี่ยนเป็นล้อแต่ง ทั้งล้อทั้งยางขยายขนาดอะไรยังไงนะครับสามารถคุยกับก๊อฟได้นะครับเราแต่งรถขับออกไปไม่ติดแน่นอนนะฮะ แก้มนะครับเทอร์โบเป็นสัญลักษณ์ของตัวเกียร์6 speed นะครับตัวนี้คีบระบายความร้อนนะครับตัวครอบกระจกเป็นสีเทากาไฟนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้กล้อง 360 องศา มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับก็ทำให้เรามองเห็นตอนที่เราจะก้าวขึ้นรถนะครับพวกนี้จะทำงานตอนเราเปิดประตูหรือเราปลดล็อกรถนะครับ ราวหลังคานะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับตัวนี้นะครับก็รับน้ำหนักขนาดจอดนิ่งก็200ไม่เกิน250โลขนาดวิ่งก็80ไม่เกิน85กิโลนะครับอย่าพยายามบรรทุกเกินนะครับเขาก็มีค่ามาตรฐานมาถามว่าเกินได้ไหมเกินได้ นะครับแต่ก็รักษาตามมาตรฐานดีกว่านะครับ กันศาสตร์นะครับก็ติดเป็นกันศาสตร์แท้อยู่แล้วนะครับฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับเลือกความเข้มได้นะครับเบ้ารองมือนะครับก็ติดเป็นแบบฟิล์มใสนะครับเบ้ารองมือเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะ เราติดเป็นมาตรฐานนะครับเราเขียนให้เป็นฟิล์มใสเนี่ยทุกคัน นะครับ ลูกค้าจะเลือกสีดำด้านดำเงาเลือกอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่เราเซตไว้ให้เนี่ยคืออย่างน้อยๆเนี่ยนะครับมันดีสำหรับลูกค้านะครับมันกันรอยเล็บกันรอยพวกเครื่องประดับไปถูในเนี่ยครับในเบ้าเนี้ยนะครับ พวกนี้ถามว่าใช้ไปนานๆเหลืองไหมเหลืองนะครับดูจากรีวิวรถก๊อฟก็ได้นะครับที่ก๊อฟรีวิวมาเหลืองไหมล่ะเหลืองนะครับก๊อฟก็ไม่ปฏิเสธนะฮะหรือบางคนบอกให้ก๊อฟพี่ไปใส่ดำด้านได้ไหมถ้าพี่ชอบแบบแต่งแบบนั้นพี่แจ้งก๊อฟได้นะครับสามารถเปลี่ยนแบบได้ นะครับ ติดยังไงก็ดีกว่าไม่ติดนะครับบางคนบอกเฮ้ยก๊อฟแล้วติดที่พี่ติดสีดำเงาไปเนี่ยมันเป็นรอยเนี่ยเหมือนสีรถเลยใช่ครับเพราะสีดำเงาเนี่ยมันเป็นรอยง่ายนะครับเพราะอะไรมันมีแลกเกอร์มันมีตัวเคลือบเนี่ยมันก็เหมือนสีรถนะครับแต่ต่อให้มันเป็นรอยพี่ก็ควรติดเพราะอะไรครับตอนพี่ถอดออกเนี่ยพี่ซื้อชิ้นใหม่มาติดเนี่ยก็ไม่กี่ร้อยแต่ถ้าเกิดมันเป็นรอยเนี่ยมันจะอยู่กับรถพี่ไปตลอดเลย นะครับอยู่กับรถพี่ไปตลอดเลยนะครับไม่คุ้มเลยเพราะตอนมันทำสีที่มันทำเยอะ นะฮะติดพวกนี้ไปมีประโยชน์กว่าเยอะนะครับอ่ะมือเปิดนะครับเป็นสีเดียวกับ ตัวรถนะครับเป็นระบบ smart key มีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับพี่ไม่ต้องหยิบ รีโมทออกมากดล็อกปลดล็อกรถเลยนะครับมีกุญแจอยู่ที่ตัว touch ล็อกรถได้เลยนะครับกำมือเปิดรถได้เลยนะฮะสะดวกสบายนะครับแล้วมีความปลอดภัยด้วยนะเพราะประตูจะเปิดได้เฉพาะฝั่งที่พี่มีรีโมทนั่นเท่ากับว่าถ้าวันนี้เรายืนเมาส์มอยกันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายถ้ารถล็อกอยู่ ก็ไม่ได้ปลดล็อกไป คนที่อยู่ฝั่งนู้นก็ขึ้นรถไม่ได้อยู่ดีนะครับ มันขึ้นไม่ได้นะนอกจากสะดวกสบายนะครับมันมีระบบป้องกันการโจรกรรมของมันอยู่แล้วนะครับอ่ะ มาต่อนะครับที่เราติดเพิ่มเติมนะครับอะคริลิกคำว่า Wildtrak นี่ตัวนี้เป็นของแท้นะครับนี่ก็ยกมาเลยนะ ตัวนี้ด้านข้างยกมาจาก Everest Wildtrak นะคำว่า Ranger ด้านหน้ายกมาจากRanger Stormtrak นะครับอ่ะ บันไดนะครับก็เป็นบันไดที่เป็นตัวขอบสีเงินนะครับมันก็จะไปรับกับตัวราวหลังคาแล้วก็ตัว sport bar นะครับ sport bar แน่นอนครับเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยนะครับนี่รุ่นใหม่ก็เป็น sport bar 2ชั้นแบบนี้นะครับเสาอากาศสั้นใส่ให้แล้วนะครับเสาแท้คืนมาให้ด้วยนะฮะ รถเราเนี่ยตอนเข้าห้างเนี่ยนะครับ1.90 เมตรนะครับขึ้น1.90 เมตร 2 เมตร 2 เมตรขึ้นเนี่ยสบายๆนะครับก็ใส่เสาสั้นไว้ให้นะครับเผื่อ นะฮะเผื่อตอนที่ถอยกันในห้างหรืออะไรเนี่ยนะครับ เพราะตอนมันหลุดเนี่ยนะครับตอนมันหลุดเนี่ยเสามันไม่ได้หักนะเพราะเสามันงอได้นะเสายาวตอนมันหลุดเนี่ยมันหลุดทั้งโคน นะครับและลูกค้าผมเนี่ยหลุดมาแล้วนะครับผมถึงต้องซื้อติดให้ลูกค้าทุกคนเพื่อกันเหตุที่จะเกิดแบบนั้นนะครับเนี่ยเรามีให้ทุกคันนะครับ เอเวอเรสต์ผมมีให้หมดนะครับ บันไดเหยียบนะครับขึ้นท้ายกระบะนะครับมีมาเป็นมาตรฐานของตัว Next Gen แล้วล่ะนะครับตอนนี้เนาะก็พูดง่ายๆที่มีก็ถ้ามีมาทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับอ่ะ คันนี้ใส่ครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำด้านนะครับให้ดูมีมิตินะครับเข้ากับตัวครอบไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED นะครับตัวนี้เป็นแบบ half นะก็รีเบรกเป็น LED เลี้ยวถอยไปหลอดไส้นะครับด้านล่างไม่มี นะครับ มาที่ฝาท้ายครับ ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่3 Wildtrak มีกุญแจไขล็อกฝาท้ายนะครับดอกกุญแจที่เราให้ไปเนี่ยมันดึงออกมาไขล็อกได้นะล็อกฝาท้ายล็อกเด็กนะครับทำได้นะมีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับคันนี้ติดสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger เข้าไปนะครับเพื่อให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นกันชนท้ายนะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์4จุดนะครับมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยแล้วก็ระบบช่วยเบรกนะครับฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบผ่อนแรงนะครับ Easy Lift นะครับก็น้ำหนักเบานะครับเนี่ยน้ำหนักเบานะครับบอกเลยเห็นไหมมือเดียวนะครับสบายๆน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ ด้านหลังมีปลั๊กไฟนะครับ12 โวลต์ 180 วัตต์ตัวนี้เป็นตัวต่อบุหรี่นะครับด้านใน230 โวลต์ 400 วัตต์นะครับตัวนั้นก็เป็นปลั๊กไฟบ้านนะฮะน้ำหนักเบานะฮะ เห็นไหม หล่อเลย Wildtrak เนี่ยนะครับไม่ต้อง ใส่เยอะนะครับมันหล่อมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วนะ เรามาดูนะครับอันนี้กล้าเปิดนะครับเพราะเดี๋ยว ล้างอีกรอบเนาะก่อนพรุ่งนี้ลูกค้ามารับเดี๋ยวล้างอีกรอบ นะครับก็แอร์หลังนะครับด้านหลังมีแอร์หลัง USB Type A Type C 230 โวลต์ 400 วัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับแล้วก็นี่โทนนะครับเป็นดำเหลืองนะครับบางคนบอกดำส้มนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าเรียกเลยนะครับแต่ภายใน Wildtrak เป็นสีดำนะครับเป็นสีดำมือโหนขึ้นเสา B มีคู่หน้าเสา A มีหมดนะครับที่โหนนะครับมีนะครับยกเว้นคนขับไม่มีนะครับด้านหลังมีที่แขวนเสื้อเห็นไหมเอ่ยไม่ค่อยมีใคร present กันนะ วันนี้นะครับมี เนาะ คู่หลังมีที่วางแก้วก็มีนะครับ นี่ดูล็อกเด็กที่เราต้องเอากุญแจมาไขเห็นไหมนี่ขาวๆอยู่ในรูนะครับ ผ้ายางก็แถมของแท้อยู่แล้วนะครับผ้ายางแท้นะนี่ ประตูนะครับก็เป็นหนังหมดเลย นะครับ ย้ำทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด รถเราเป็นระบบ central lock นะครับฝาถังใช้ central lock เดียวกับประตูก็เข้าไปที่ปั๊มนะครับมันจะมีไฟส้มๆนะพอตอนขับไปปุ๊บเป็น auto lock ใช่ไหมมันจะล็อกหมดนะครับเข้าไปที่ปั๊มกดปลดล็อกดับเครื่อง เราเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับตอนเติมน้ำมันดับเครื่องนะฮะเดี๋ยวตอนเกมไม่ขึ้นกันจะไปทะเลาะกับเด็กปั๊มบ้างว่าเขาเติมไม่เติมบ้างหรืออะไรยังไงนะครับตัดปัญหาเลยนะครับดับเครื่องถ้าเติมมันขึ้นแน่นอนนะครับ ชุดควบคุมกระจกครับคู่หน้าเป็นออโต้นะครับคู่หลังกดค้างเนาะแล้วก็มือเปิดเป็นแบบซ่อนเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้า8ทิศทาง นะครับ8ทิศทางนะนี่ไง พวงมาลัยนะครับปรับได้4ทิศทางนะครับ รุ่นของ Ford เนี่ยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับทุกรุ่นนะครับก็ต้องบอกควบคุมง่ายมีความแม่นยำนะครับคุณผู้หญิงขับได้ซื้อให้ผู้ใหญ่ก็ขับได้ไม่ใช่ว่าใหญ่แล้วขับยากนะฮะขับง่ายเป็น push start ครับมีที่วางแก้วนะครับ เปิดไฟตัดหมอกนะครับหรี่แสงหน้าจอ ปรับไฟสูงต่ำนะครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้อยู่แล้วเหมือนที่ก็บอกเนาะก็หน่วงปริมาณได้นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงนะครับ มีช่องเสียบ USB เก๊เป็น 2 ชั้นนะครับ จอกลางเป็น 12 นิ้วนะครับ เป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับ รองรับโทรฉุกเฉินสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย แอร์อิสระแยกซ้ายขวามี Wireless Charge ครับ USB Type A Type C เกียร์อัตโนมัตินะครับ6 speed เล่น manual ได้นะครับ มีโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะครับ มีโหมดการขับขี่ 4 โหมดเนี่ยก็จะมีซองนี้ให้อันหนึงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ จอหลังพวงมาลัยนะครับ ก็เป็น 8 นิ้วนะครับแอร์แบ็ก7ใบมียันหัวเข่าคนขับนะฮะ แล้วก็ ABS EBD ป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกมี HLA ออกตัวบนทางลาดชันมี ROM ป้องกันการพลิกคว่ำมี ESP เสถียรภาพการทรงตัว TCS ป้องกันล้อหมุนฟรีมีนะครับหล่อออปชั่นครบนะครับ ความปลอดภัยพร้อม นะครับ ในราคาล้านต้นๆนะครับอ่ะ ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามรับเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดก๊อฟต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ